ใส่หัวกะทิ ลงไปผัด กับพริกแกง ตามด้วยกะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดละลาย ให้เข้ากัน เคี่ยว ไปเรื่อยๆ
คนพริกแกงให้ละลายครับ
เคี่ยวกะทิ ให้แตกมัน ส่งกลิ่นหอม
แห้งไปเหยาะกะทินิดหน่อย
เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
ตามด้วยหมูสามชั้นที่เราต้มแล้ว ลงไปผัด แห้งไปเหยาะกะทิหน่อย
เติมหัวกะทิลงไป
คนอร์ก้อน น้ำปลานิดหน่อย กะปิเค็มแล้ว ตามด้วย ผงชูรส ผัดกะทิ ให้แตกมันเลยครับ ให้คนอร์ละลายด้วย แกงคั่วกะทิใบชะพลู หมูสามชั้น กับชะอมครับ แกงอาหาร พื้นบ้าน ไทยๆแบบโบราณ วิถีชีวิต
ชนบท ของไทย
หางกะทิลงไป
ปิดฝาทิ้งไว้สักพักเปิดฝาดู ใส่น้ำตาลลงไป นิดหน่อยเพิ่มเติม
ชิมรสชาติดูครับ เค็มมัน หวาน ใบชะพลูครับ เยอะหน่อยเดี๋ยวมันจะยุบเอง ใบชะพลูที่เราฉีกไว้แล้ว ใส่ลงไปครับยุบ ถ้าหั่นมันจะติดพันกัน เราฉีก น้ำขลุกขลิกครับ แกงคั่วกะทิ ใบชะพลูหมูสามชั้น กับชะอม ชิมรสชาติดู อ่อนหวานไปหน่อยตัดหน่อยนะครับ น้ำตาลสัก1 ช้อนโต๊ะ ใบชะพลูสุกดีแล้ว เราก็ตามด้วยชะอม ยอดที่เราเด็ดปอกอ่อนไว้แล้ว
คนให้ผักชะอมสลดดีแล้ว ตักใส่จานพร้อม ยกขึ้นเสิร์ฟครับ